ฉันมาส่งอาหารจ้ะ
ไหนเอามาดูดิ
เออพี่คะ พี่จ่ายเงินให้หนูก่อนได้ไหมคะ พอดีว่าหนูต้องรีบไปส่งอาหารอีกอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนดิน้องให้พี่ลองกินก่อนดิถ้าไม่อร่อยเนี่ยพี่ก็เสียเงินฟรีดิน้อง
ได้ไงอะคะพี่ ถ้าพี่กินแล้วพี่ก็ต้องจ่ายสิคะ หนูว่า พี่จ่ายเงินมาให้หนูเถอะนะคะ หนูต้องรีบไปส่งอีกหลายออเดอร์เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิน้องพี่ขอกินก่อนได้ไหมเนี่ยยังไม่รู้รสชาติเลยโอ้
แต่นี่พี่กินไปเยอะแล้วนะคะ ถึงจะอร่อยหรือไม่อร่อย พี่ก็ต้องจ่ายเงินมาให้หนูค่ะ
กูไม่จ่ายเว้ยอาหารรสชาติหมาไม่แดกเนี่ยให้กูจ่ายได้ไงวะ
แต่ฉันเป็นแค่คนส่งอาหาร ไม่ใช่คนทำอาหารนะคะ ถ้าอาหารไม่อร่อย พี่ก็โทรไปที่ร้านสิคะ ไม่ใช่มากินอาหารแล้วไม่ยอมจ่ายเงินให้ฉันแบบนี้อะ
แกนี่มันปากดีจริงๆนะ อยากคลอดก่อนกำหนดไงวะหลังแหวนดีมั้ง
เออ เออพี่แมน มีอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
พี่เป็นแฟนของผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ พอดีว่าเขาสั่งอาหารที่ฉันนะคะ แล้วเขาไม่ยอมจ่ายเงินนะคะ แต่เขากินไปแล้วนะคะ พี่ช่วยจ่ายเงินแทนให้เขาหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าหนูต้องไปส่งอาหารอีกหลายออเดอร์เลยอะค่ะ หนูกลัวลูกค้า complain ค่ะ
พี่แมนจ๊ะ
อะไร อี
พี่ใจเย็นก่อนนะ เธอฉันว่าเธอกลับไปก่อนเถอะนะ ถ้าเขาโมโหเดี๋ยวเธอจะแย่เอานะ ฉันขอโทษนะฉันช่วยเธอไม่ได้จริงๆอะนะกลับไปก่อนนะ
อ่ะ พูดไม่รู้เรื่องไงวะ
โอ๊ย ใจเย็น
ไปดิ
ใจเย็นสิพี่แมนใจเย็น
เดี๋ยว
เขาท้องอยู่นะพี่แมนอย่าไปทำเขาเลย
ช่วยด้วย จับรถ จับรถช่วยลูกฉันด้วยนะคะลูกฉันไม่สบายอะค่ะ นะคะ ช่วยฉันด้วยนะคะคุณ เออ คุณจำฉันได้ไหมคะ
ฉันจำคุณได้ค่ะ แต่เมื่อเช้าที่ฉันไม่ได้ช่วยคุณนะฉันขอโทษนะคะคุณ แต่ตอนนี้ชีวิตลูกฉันสำคัญมากเลยนะคะคุณช่วยลูกฉันด้วยนะคะ
ก็ได้ค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวฉันจะพาไปทางลัดนะคะ
ได้ค่ะรีบไปเลยค่ะคุณรีบไปเลยค่ะ เมเม่ เมเม่ลูก ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันทำไม่ได้
นี่
เอ้ย
นะ ฉันให้แกอยู่ดูแลลูกที่บ้านมันยากมากเลยเหรอเลี้ยงลูกยังไงวะให้ลูกป่วยเนี่ย
นี่คุณ ลูกของคุณก็อยู่ในมือหมอแล้ว ภรรยาคุณเลี้ยงลูกคนเดียวเขาก็เหนื่อยเป็นนะคะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาตบตีเขา
นี่แกอีกแล้วเหรอ แกอยากได้เงินค่าข้าวแล้วจะต้องตามมาทวงฉันที่โรงพยาบาลเลยเหรอวะเกินไปเปล่า
ฉันไม่ได้มาทวงเงิน ระหว่างทางฉันขับรถมาฉันก็เจอเมียคุณกับลูกคุณฉันก็เลยขับรถมาส่งที่โรงพยาบาลแค่นี้
จริงเหรอนะ
ใช่จ้ะพี่แมน ถ้าไม่ได้เขาช่วยไว้อะ ป่านนี้ลูกเราแย่แน่เลยอะพี่ คุณคะ ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยฉันกับลูกไว้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็มีลูกเหมือนกัน เราเป็นแม่หัวอกเดียวกัน ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นดีค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
แม่ขาแม่ขา
พี่แมนแล้วพี่แมนจะไปไหนอะ แม่แม่เดี๋ยวแม่มานะลูก
โอเค
เดี๋ยวเธอ
นี่ คุณจะมาหาเรื่องอะไรฉันอีก ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย
นี่เธอจะเสียงดังทำไมเนี่ยฮะ
พี่แมนพี่จะทำอะไรเขาเนี่ย
เอ้า ก็เอาเงินค่าอาหารให้เขาไง
เออ จริงเหรอพี่แมน
ก็จริงอะดินี่ไงเงิน
โอ้ย โล่งอกไปที ฉันก็นึกว่าพี่จะตามมาทำอะไรเขาอะ
เอ้านี่เงินของเธออะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยลูกพี่อะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่างน้อยคุณก็ยังสำนึกได้ รู้ว่าการกระทำเหล่านั้นมันไม่ดี คุณดูเมียคุณสิ คงดีใจมากเลยนะคะ ที่คุณกลับมาเป็นคนดีอ่ะ
ใช่จ้ะพี่แมน ฉันดีใจมากเลยนะเพราะฉันไม่เห็นพี่แมนเป็นแบบนี้มานานแล้วอะ คุณคะ ฉันเชื่อแล้วล่ะค่ะ ว่าความดีเอาชนะทุกอย่าง
นี่ จะยิ้มอีกนานไหมเนี่ย ไปดูลูกแล้วไป
ก็ฉันดีใจนี่ คุณคะ เดี๋ยวฉันสองคนขอตัวก่อนนะคะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันวันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ ไปพี่ ไปก่อนนะคะ
หนูนา คิดได้แค่นี้เหรอ สมองอะมีไหม ทำงานห่วยแตกแบบเนี้ยใครเขาอยากจะจ้างต่อ นี่ฉันจ้างคนหรือควายมาทำงานกันแน่เนี่ย
เอ่อ ขอโทษนะคะคุณเจน เดี๋ยวหนูเอากลับไปแก้ก็ได้ค่ะ
ดีฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้ง ถ้าไม่ผ่าน เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย
ค่ะ
นี่เป็นโปรเจกต์สาขาสองครับคุณเจน
ห่วยแตก ไม่ได้เรื่อง แค่ฉันดูหน้าแรกก็ไม่ผ่านแล้ว ทำงานใช้สมองหน่อยสิ ให้มันคุ้มกับค่าจ้างที่ฉันจ้างหน่อย งานง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
ผมขอโทษครับคุณเจนเดี๋ยวผมจะ รีบแก้ไขคุณเจนอยากแก้ตรงไหนบอกได้นะครับ
แก้มาให้หมด อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ไม่งั้นคุณเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย
ครับคุณเจน
คุณเจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจน
พนักงานคนอื่นๆหายไปไหนหมด
เออ ยังยังมาไม่ถึงอะค่ะคุณเจน ส่วนพิมพ์เขาโทรมาแจ้งว่าอาจจะมาสายนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ
โทรไปบอกเขานะ ว่าไม่ต้องมาละ ให้พักไปเลย
ค่ะค่ะคุณเจน
แม่บ้าน เวลานี้แล้วยังทำงานไม่เสร็จอีก พนักงานเขาเข้ามาทำงานกันหมดแล้วนะ อย่าให้ฉันเห็นอีกนะ ไม่งั้นฉันหักเงินเดือนเธอแน่
ค่ะคุณเจน
ไปชงกาแฟไหมฉันแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
ตั้งแต่ภรรยาบอสเข้าออฟฟิศมาเนี่ย โดนบ่นจนหูชาไปหมดเลยมีใครไม่โดนบ่นบ้างเนี่ยคะ
ใช่ค่ะคุณหนูนา ฉันน่ะ โดนบ่นทั้งเช้าทั้งเย็นจนหูชาไปหมดแล้วค่ะ เออ เดี๋ยวฉันรีบไปชงกาแฟก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะโดนดุเอา
รีบไปเลยฉันทำงานต่อละ
ค่ะ อุ๊ย คุณเจนคะ กาแฟค่ะ
หืม นี่ใช้มือหรือใช้ตีนชงกาแฟเนี่ย ทำไมรสชาติถึงได้ห่วยแตกขนาดนี้
ฉันขอโทษค่ะคุณเจน ฉันไม่รู้ว่าคุณเจนดื่มรสชาติไหนอะค่ะ
ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมเธอถึงเป็นได้แค่แม่บ้าน ชงกาแฟมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะ มันไม่ใช่งานที่ต้องใช้สมองด้วย งานง่ายๆแค่นี้ถ้ายังทำไม่ได้ ก็กลับไปเลี้ยงควายที่บ้านไป
ฉันขอโทษจริงๆค่ะเดี๋ยวฉันไปชงมาให้ใหม่นะคะ
ไม่ต้อง จะไปไหนก็ไป ก่อนที่ฉันจะไล่แกออก
ค่ะ
เชิญ
นี่เป็นโปรเจกต์ที่คุณเจนให้ไปแก้ครับ คุณเจนลองดูก่อนนะครับ
นี่แน่ใจแล้วเหรอว่าแก้แล้ว คุณจะให้ฉันส่งโปรเจกต์ที่ห่วยแตกแบบนี้ไปให้ลูกค้างั้นเหรอ ฉันลงทุนเป็นล้านๆแต่คุณกลับมีปัญญาทำได้แค่นี้ ถ้าเกิดลูกค้าไม่เซ็นสัญญาขึ้นมา คุณจะรับผิดชอบไหวไหม
ผมขอโทษนะครับคุณเจน ผมขออนุญาตแก้ใหม่ให้ได้ไหมครับ
นี่คุณจะให้ฉันมานั่งเสียเวลากับพนักงานห่วยแตกแบบนี้เนี่ยเหรอ ทำงานแก้แล้วแก้อีก คุณคิดว่าฉันควรจะจ้างคุณต่อไหม ออกไปได้แล้ว
ครับคุณเจน
ไม่ได้เรื่องเลยสักคน
คุณเมิ่นคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปเสนอโปรเจกต์ใหม่ให้คุณเจนนะคะ
ผมน่าจะถูกไล่ออกอะแต่ ผมก็คิดจะลาออกอยู่แล้วแหละ เจอเจ้านายอย่างเงี้ยมันไม่มีแรงใจทำงานเลย ไม่เคยชม เอาแต่ติ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขา ผมเครียด ผมว่าผมหางานใหม่ดีกว่า
ฉันก็คิดเหมือนคุณเลยอะค่ะ งานหนักฉันพอสู้นะคะ แต่นี่เจอเจ้านายแบบเนี้ยใครจะไปทนไหวล่ะคะ หมดกำลังใจหมด สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับบอส สวัสดีครับ นี่มีอะไรกันหรือเปล่าครับ สีหน้าดูเคร่งเครียดจัง เรื่องงานมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นเรื่องงานพวกผมคงไม่เครียดขนาดนี้แล้วครับ
เออ หมายความว่าไงล่ะครับ หนูนา คุณมีอะไรจะเล่าให้ผมฟังไหม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นฉันขอพูดเลยแล้วกันนะคะ พวกฉันสองคนคิดจะลาออกค่ะ
เออเพราะอะไรอะครับ เพราะเรื่องงานเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ก็ต้องเป็นเรื่องภรรยาผม ผมเข้าใจแล้วแหละ พวกคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจลาออกกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ ผมจะเป็นคนจัดการเอง นา นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณร้องไห้นี่
เปล่าค่ะบอส เดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ คุณโดนเจนดุมาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณไม่ต้องร้องนะ เจนครับ ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณหน่อยอะ เรื่องพนักงานอะ
ทำไมคะ พนักงานพวกนั้นมันไปฟ้องอะไรคุณอีกเหรอคะ คุณคะ พนักงานที่ไม่ได้เรื่องแบบนั้นน่ะ คุณไม่ต้องไปเสียดายมันหรอกค่ะ เรามีเงิน เราสามารถจ้างคนที่เก่งกว่าพวกนั้นได้อยู่แล้ว
เจน แต่การเป็นเจ้านายที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะมีเงินอย่างเดียวนะ เราต้องมีความเห็นอกเห็นใจพวกเขาด้วย
คุณจะแคร์เขาทำไมล่ะคะ ในเมื่อเราจ่ายเงินให้เขา เขาทำงานให้เรา มันก็แฟร์ๆแล้วไม่ใช่เหรอคะ คุณจะไปเกรงใจเขาทำไม
มันก็ใช่อยู่นะเจน แต่เจนลองคิดตามผมนะ เราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้แบบทุกวันนี้เลยนะ ถ้าไม่มีพวกเขาอะ มันก็เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นแหละเจน
คุณจะสื่อถึงอะไร ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ถ้าเราให้ใจพวกเขา พวกเขาก็ให้ใจเรา ลำพังแค่คุณกับผมเนี่ย เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหรอกนะเจน ถ้าไม่มีพวกเขาอะ ผมไม่อยากให้คุณมองพวกเขาว่า เป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง แต่ผมอยากให้ คุณมองพวกเขาว่า เป็นเหมือนครอบครัวของเรา ที่ช่วยกันสร้างบริษัทนี้ จนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ไง
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่คอยเตือนสติฉัน แล้วฉันก็ขอโทษคุณด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ แต่ คุณพร้อมที่จะขอโทษพวกเขาไหม การขอโทษเนี่ย มันไม่ได้เป็นการเสียเกียรติหรือเสียศักดิ์ศรีอะไรหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ดีต่างหาก
ฉันพร้อมแล้วค่ะ ฉันพร้อมจะขอโทษพวกเขาแล้วค่ะ
โดนด่าแน่เลยอะ
ไงดีเนี่ย นิ่งๆไว้
คือ ฉันอยากจะมาขอโทษทุกคนน่ะ ที่พูดไม่ดีกับทุกคนไว้ ทุกคนคงแปลกใจใช่ไหมล่ะ แต่ฉันขอโทษจากใจจริงเลยนะ ทุกคนพอจะให้อภัยฉันได้ไหม เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ช่วยกันสร้างบริษัทนี้ ต่อไปนี้ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ตกลงไหม
ตกลงค่ะคุณเจน แบบเนี้ยฉันยอมถวายหัวฉันให้บริษัทเลยค่ะ
ใช่ครับคุณเจน ผมจะช่วยพัฒนาบริษัทแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นไป
ฉันก็ด้วยค่ะ ฉันจะตั้งใจทำความสะอาดให้บริษัทเราน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ จะไม่ให้มีมดแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ <laughs>
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ช่วยกันสร้างผลงาน ทำให้บริษัทนี้ ก้าวไกลมาถึงทุกวันนี้ครับ
คุณคะ โบนัสปีนี้ซองน้ำหนักหน่อยนะคะ
เพลียเลย ไป
อ้าว ไอ้แมน นี่มึงมาทำอะไรกับเมียกูในห้องน้ำนี่วะ
เอ้ยพี่ม่อนใจเย็น
ฮะ
พี่ม่อน ใจเย็นก่อนสิพี่ มันไม่มีอะไรซะหน่อย คือว่า เออ คือ แมลงสาบเออมันมันมีแมลงสาบอยู่ในห้องน้ำอ่ะพี่ ฉันกลัวฉันก็เลยให้แมนเขามาช่วยจับ
ใช่จ้ะพี่ เมียพี่ให้ฉันมาช่วยจับแมลงสาบไปเฉยอะ
เอาเหรอ พี่เข้าใจผิดเหรอ เออเออ พอดีพี่ลืมกล่องข้าวน่ะ เดี๋ยวพี่ก็ไปทำงานต่อละ
สวัสดีครับพี่
ตั้งใจทำงานนะพี่ เกือบจับได้แล้วไหมล่ะ
นะ พี่ว่าช่วงนี้เราห่างกันสักพักเถอะนะ
ห่างกันสักพักหมายความว่าไงคะ นี่ พี่จะไปสนใจทำไม ผู้ชายอย่างพี่ม่อนเนี่ยมันโง่จะตาย ถ้าเกิดว่ามันจับได้อะ ฉันก็แค่เลิกกับมัน แล้วฉันก็ไปอยู่กับพี่ไงล่ะ
แต่ พี่ม่อนเขาเป็นพี่ชายที่พี่เคารพเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ชายที่พี่เคารพจริงๆแล้วก็พี่ก็คงไม่เอาฉันตั้งแต่แรกหรอก เอานะพี่แมน อย่าไปสนใจนักหรอกฉันว่า เราไปต่อกันดีกว่า ไป
เดี๋ยว เราไปต่อกันก็ได้นะ แต่ต้องไม่ใช่ที่นี่ เดี๋ยวพี่ม่อนเขากลับมาอีกทำไง
ก็ได้ งั้นเราไปในป่ากล้วยไหมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไป
พี่ม่อน พี่ม่อน ขอผักบุ้งหน่อยนะ เออเอาเลย ขอบใจนะจ๊ะ <laughs> ถือว่าขออนุญาตแล้วนะ เฮ้ย นั่นมัน หนูนาเมียพี่ม่อนกับไอ้แมนนี่ มันกำลัง กำลัง เฮ้ยไม่ได้การละ พี่ม่อนพี่ม่อนพี่ ม่อน พี่
มีอะไรนะ
เมียพี่ เมียพี่มันกำลังมีอะไรกับไอ้แมนในสวนอะ
ฮะ จริงเหรอ
เจ๊รีบไปกันเถอะไป
เออ
ไปเร็วพี่ไปเร็วไม่ทันแล้ว
เอาวัววัว
ไม่เป็นไร
ไอ้แมน มึง
พี่มันถอยไปเลยนะจะได้ต่อยพี่แมนเขาทำไมเนี่ย
นี่รักมันมากเหรอ
พี่ม่อนพี่ใจเย็นก่อนเถอะ ปล่อยให้เวรกรรมอ่ะตามสนองพวกมันเองเถอะพี่
ไอ้แมน กูรักมึงเหมือนน้องแท้ๆ แต่นี่นะคือสิ่งที่มึงตอบแทนกูอะ มึงแค่เห็นหัวกูบ้างไหม ส่วนเธอหนูนา เธอเคยเห็นสิ่งที่พี่ทำให้เธอบ้างไหม ที่พี่ไม่ให้เธอไปทำงานเพราะพี่ไม่อยากให้เธอลำบาก เธอเคยเห็นไหม สิ่งที่พี่เคยทำให้เธอเธอเคยเห็นบ้างไหม ในเมื่อเธอไม่เคยเห็นสิ่งที่พี่ทำให้เธอ เราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันอีก เธอออกไปจากชีวิตพี่ซะ ไอ้แมน หลังจากวันนี้เป็นต้นไป กูกับมึง ไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป เราขาดกัน
อย่าไปสนใจมันเลยพี่แมน เราไปสร้างอนาคตด้วยกันดีกว่า ไปเถอะ
ไปเลย จะไปไหนก็ไป จะไม่มีความสุขที่ไหนก็ไปเลยไป
อ่ะไป
ไปตายเลยไป ตัว
สู้ๆนะพี่
ขอบใจมากแล้วนะ ที่เอาเรื่องนี้ไปบอกพี่อ่ะ ไม่อย่างนั้น พี่ก็คงหน้ามืดตามัวไปอีกนาน ไปได้สักก็ดี
นายกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอคะ
เฮ้ย
เสียเราหมด
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
แมน วันนี้ฉันอาจจะกลับดึกหน่อยนะ ฝากดูแลคุณหนูนาด้วย
ครับเจ้านาย
นายไม่ได้ยินที่สามีฉันพูดเหรอ ว่าให้ดูแลฉันดีๆอ่ะ นี่ นายจะยืนบื้ออยู่ทำไมฮะไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ
คุณผู้หญิงไม่ควรทำแบบนี้นะครับ เจ้านายเขารักคุณมาก คุณควรซื่อสัตย์กับเขานะครับ
ฉันจะทำ มันจะทำไมฮะ นายก็เห็นแล้วนี่ ว่าสามีฉันอะเขาออกไปทำงานแล้ว นายจะสนใจทำไมฮะ อีกอย่างนะ ฉันทั้งสาว ฉันทั้งสวย นายไม่รู้สึกอะไรหน่อยเหรอ ไม่รู้แหละ ถ้านายไม่ทำตามที่ฉันสั่งแล้วก็ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องสามีฉัน
คุณผู้หญิงหมายความว่าไงครับ คุณผู้หญิงอย่าครับ
ฉันจะบอกสามีฉัน ว่านายอ่ะ ฉัน คอยดูว่าสามีฉันอ่ะจะเชื่อใคร ฉันจะให้โอกาสนายเป็นครั้งสุดท้าย ถ้านายไม่ทำแล้วก็ นายโดนไล่ออกแน่ ดูสิ ว่าที่ไหนเขาจะรับแกเข้าทำงานอีก อีกอย่างนะ ฉันรู้มาว่า นายต้องการเงิน ไปรักษาแม่นายอยู่ไม่ใช่เหรอ ลองคิดดูดีๆนะ คุณคะ วันนี้ฉันรู้สึกเจ็บคอนิดหน่อยอะค่ะ ฉันว่าคุณไม่ต้องกลับมาบ้านดีกว่านะคะ ฉันกลัวคุณจะติดหวัดฉันนะคะ ค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ ฉันรักคุณนะ ค่ะ รู้สึกเหนียวตัวเลย ไปอาบน้ำหน่อยดีกว่า เสียงอะไรอ่ะ นายคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่านายขึ้นไปทำอะไรในห้องฉันอะ ฉันลบคลิปที่นายถ่ายไว้หมดแล้วแหละ นี่นายคิดจะแบล็กเมลฉันเหรอคะ
เปล่านะครับ ผมขอโทษครับ
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องสามีฉันว่านายแอบตั้งกล้องถ่ายคลิปฉัน
ผมขอโทษครับ คุณผู้หญิงจะให้ผมทำอะไร ผมยอมทำทุกอย่างเลยครับ
ไม่ต้องหรอก ฉันชอบอะไรที่มันได้มายากๆมันเร้าใจดี
งั้นผมขอถามคุณผู้หญิงหนึ่งคำถามได้ไหมครับ ทำไม คุณผู้หญิงถึงทำแบบนี้ครับ
ทำไมน่ะเหรอ เพราะฉันถูกตามใจมันตั้งแต่เด็กไงล่ะ ฉันอยากได้อะไรฉันก็ต้องได้ อีกอย่างนะ ตั้งแต่ฉันมาอยู่กับสามีฉันเนี่ย เขาก็มัวแต่ทำงาน ให้ฉันได้แค่เงิน แต่ให้ความสุขฉันไม่ได้เลย แล้วนี่ นายคิดว่า ผู้หญิงอย่างฉันเนี่ย ต้องทนแบบนี้ จนถึงเมื่อไหร่หรอ ฉันก็เลย ต้องมาปลดปล่อยกับนายไงล่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับเจ้านาย
ได้ยินชัดเจนทุกคำเลยแหละ
คุณคะนี่ คุณมาได้ไงอะคะ
หุบปาก แล้วรีบเก็บข้าวของออกจากบ้านผมไปซะ ส่วนเรื่องยา เดี๋ยวผมจะให้ทนายจัดการ แมน นายบันทึกทุกอย่างไว้หมดแล้วใช่ไหม
ครับ ผมบันทึกเสียงทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ
แมน นี่นายหักหลังฉันเหรอคะ คุณคะ ฉฉันขอโทษนะคะคุณฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ จะรักคุณนะคะคุณให้โอกาสฉันได้ไหมอ่ะนะคุณ
ความรักแบบเนี้ย ผมไม่ต้องการหรอก คุณรีบออกจากบ้านผมไปซะ ไป ไปสิ ขอบใจนายมากนะแมน
ยินดีครับ